สวัสดีครับ วันนี้ก็วันที่ สิบเอ็ด เมษายน ปี หกเจ็ด นะครับ วันนี้จะวางแนวทางฮานอยนะครับ ให้ของฮานอยเหมือนเดิม ก็วันนี้คลิปแรกนะครับเนาะหลังจากวันนี้อัดคลิปมาหลายวันนะครับเนาะของฮานอยนะครับ ก็ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะครับเนาะพูดนานไม่ค่อยได้นะครับเนาะพูดนานแล้วก็มีการไอมารบกวนนะครับ ก็เลยพักๆไป วันนี้ลองพูดดูเผื่อพูดได้นะครับเนาะก็สายๆนะครับเนาะบ่ายๆลงให้เป็นแนวทางเหมือนเดิมนะครับ ก็จะไม่เป็นเพียงแค่แนวทาง แต่ถึงไม่ได้อัดคลิปทุกวันแต่ก็ลงในช่องชุมชนให้ทุกวันนะครับเนาะลงในช่องชุมชนให้ทุกวัน ถ้าวันไหนไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับ ก็ใครเห็นก็ดีไปนะครับเนาะใครไม่เห็นก็เลื่อนดูบ่อยๆนะครับเนาะถ้าใครสนใจแนวทางก็เลื่อนดูบ่อยๆแล้วก็เจอเองนะครับใน YouTube นะครับ ต่อไปนี้ผมลงในช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับ ในเพจใน Facebook ไม่ลงแล้วนะครับเนาะไม่ลงแล้ว ลงไปก็ไม่ค่อยมีคนดูนะครับเนาะไม่ลงดีฝ่าเดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งป้องกันนะครับเนาะป้องกันไว้ก่อนเซฟตัวเองไว้ก่อนนะครับ ลงในช่องใครสนใจแนวทางก็ดูที่ช่อง YouTube อย่างเดียวนะครับ ก็วันนี้ก็มาดัดคลิปสดเหมือนเดิมนะครับ ก็เอาคลิปพาน้องนนท์มาเที่ยวนะครับเนาะที่บ้านต่างจังหวัดแล้วก็แวะให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านเหมือนเดิมนะครับไปไหนก็มีแต่ให้อาหารปลาอย่างเดียวนะครับ อยู่ที่กรุงเทพก็ให้อาหารปลากลับบ้านต่างจังหวัดก็ให้อาหารปลาเหมือนเดิมนะครับ คนชอบให้อาหารปลานะครับเนาะก็ถือซะว่ามาเที่ยวก็ได้แนวทางไปด้วยในตัวเหมือนเดิม ก็ย้ำว่าเป็นแค่แนวทางนะครับ ลงแนวทางให้ไม่ว่าจะเป็นน้อยลาวไทย เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น ถ้าชอบค่อยจัดนะครับ ถ้าขัดก็ผ่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับเนาะวันนี้ก็วันทำงานวันสุดท้ายนะครับเนาะของเดือนอาทิตย์นี้นะครับ แล้วก็หยุดสงกรานต์นะครับ ทีนี้ก็เจอกันที่ต่างจังหวัดนะครับเนาะกลับบ้านต่างจังหวัดนะครับใครกลับบ้านต่างจังหวัดก็เดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับเนาะขับรถขับลาใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องใจร้อนก่อนอื่นดูผลเมื่อวานก่อนนะครับเนาะผลเมื่อวานก่อนเมื่อวานรอบห้าโมงนะครับสองตัวล่างแปดเก้า สามตัวบนหกเจ็ดสองนะครับ รอบห้าโมงนะครับเนาะ แปดเก้ากับหกเจ็ดสอง แปดเก้าเราไม่มีนะครับเนาะ หกเจ็ดสองก็ไม่มีไม่มีสักตัวเลยครับเนาะห่างไกลความเจริญมากเลย ไม่ไกลความจริงสักนิดสักเดียวเลยนะครับเนาะห่างไกลมาก มาที่รอบหกโมงนะครับหกโมงสองตัวล่างสองสี่ สามตัวบนหนึ่งสามแปดนะครับ สองสี่กับหนึ่งสามแปดก็ไม่มีนะครับเนาะ สองสี่ก็ไม่มีสักตัว หนึ่งสามแปดเราก็ไม่มีนะครับเนาะ เสียดาย เรามีแต่สามเจ็ดนะครับ สามแปดจะมีเกินไปแต้มหนึ่งนะครับเนาะ เสียดายมาก มาที่รอบทุ่มหนึ่งนะครับ รอบทุ่มหนึ่งสองตัวล่างก็สามเจ็ด สามตัวบนก็หกสามห้านะครับ สามเจ็ดก็หกสามห้า สามเจ็ดเราก็ได้ไป ตัวเน้นเลยนะครับตรงๆเลย ตัวเน้นเลย แล้วก็หกสามห้าแล้วก็ได้ไปอีกเด้งหนึ่งนะครับเนาะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ก็ใครตามก็ดีจะด้วยนะครับเนาะถ้าใครเจอเมื่อวาน ใคร ไม่เจอวันนี้ก็ลงคลิปให้นะครับเนาะ ตัวได้ไปสองเด้งบนล่างเลย หกสามห้ากับสามเจ็ด ตัวเน้นเลยนะครับเนาะ ก็วันนี้ก็ลงแนวทางให้เหมือนเดิม ถ้าชอบค่อยจัดนะครับถ้าขัดก็ผ่านก็ย้ำว่าเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ถ้าใครสะดวกจดก็จดไว้นะครับใครสะดวกจดสะดวกแคปก็รอแคปเหมือนเดิม ถ้าใครจดไม่ทันเคยบอกประจำนะครับเนาะ ผมขึ้นโพยให้ก็กดหยุดคลิปแล้วก็จดได้เลย สำหรับคนสะดวกจด ฟังไม่ทันประมาณนี้ครับ พูดตัวไหนฟังไม่ชัดฟังไม่สะดวกฟังไม่ถนัดประมาณนี้นะครับ กดหยุดคลิปแล้วจดได้เลยสำหรับคนสะดวกจดนะครับ เผื่อบางทีคน ไม่ถนัด แคปหน้าจอนะครับเนาะหรือแคปหน้าจอไม่เป็นประมาณนี้บอกเทคนิคนิดนึงนะครับเนาะ ก็แนวทางที่ให้ก็ลงให้ที่ รอบห้าโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับ เผื่อมีใครเข้ามาใหม่นะยังไม่รู้นะครับเนาะ ห้าโมงถึงหนึ่งทุ่ม ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วันนี้เด่นหกเด่นหนึ่ง จับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง นะครับ ทวนอีกครั้งนะครับวันนี้เด่นหกเด่นหนึ่ง จับคู่หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งเจ็ด หกหนึ่ง หกสอง หกเจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดสอง แปดคู่นะครับเนาะแปดคู่ แปดคู่นี้ก็ให้เน้นไปที่หกเจ็ด หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ด หกเจ็ด หกหนึ่ง หนึ่งเจ็ดเน้นไปสามคู่นะครับเนาะ ก็มาที่ชุดสามตัวนะครับชุดสามตัว มีให้ลุ้นสี่ชุดเหมือนเดิมนะครับเนาะชุดสามตัว เผื่อมีคนชอบชุดสามตัวนะครับเนาะ ลงทุนน้อยกำไรงามชุดสามตัว สองหกเจ็ด สองหกหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดศูนย์นะครับสี่ชุด ทวนอีกครั้งนะครับชุดสามตัวสองหกเจ็ด สองหกหนึ่ง สองหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดศูนย์นะครับ สี่ชุด ก็เน้นไปที่สองหกเจ็ด สองหกหนึ่ง แล้วก็สองหนึ่งเจ็ดนะครับตามลำดับนะครับเนาะ ก็ครบถ้วนนะครับชุด สองตัวแล้วก็สามตัวกับฮานอยวันนี้นะครับเนาะวันนี้วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับ วันพฤหัสบดีนะครับเนาะ หวังว่าจะเบิ้ลนะครับเนาะ วันที่สิบเอ็ด ฮานอย ไม่มีอะไรครับเนาะไม่ออกตัวเดิมก็ออกเบิ้ลก็อยู่ประมาณนี้นะครับ วนไปเวียนมาจับทางให้ได้นะครับเนาะจับทางได้ก็ดีไป จับทางไม่ได้ก็แย่นะครับเนาะก็วันหน้าว่ากันใหม่เหมือนเดิม ตามสไตล์นะครับเนาะ คอฮานอยรู้ดีนะครับคอฮานอย ก็ย้ำนะครับเนาะเผื่อมีคนใหม่เข้ามายังไม่รู้ก็อย่างที่บอกนะครับ แนวทางที่เราให้เป็นสามรอบนะครับก็คือรอบ <coughs> รอบห้าโมง หกโมงแล้วก็ทุ่มหนึ่งนะครับสามรอบ ถ้าไปออกรอบอื่นก็แสดงว่าไม่มีโชคไม่มีดวงนะครับ เน้นที่สามรอบนี้แต่ถ้าใครจะไปจัดรอบอื่นก็เอาที่สะดวกนะครับเอาที่สะดวกเลย แต่ผมเน้นให้แค่สามรอบนี้นะครับเนาะเพราะฮานอยมีเยอะมากนะครับไม่รู้รอบไหนเป็นรอบไหน ห้าหกเจ็ดรอบนะครับเนาะแต่ละที่ แล้วแต่ใครจะจัดนะครับเนาะก็ฝากไว้ที่นี่นะครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีครับ